บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีค่ะตัวแทนของประชาชนท่านหนึ่งบอกว่าทุกคนตั้งใจรอฟังมติของทางกกต.นะคะที่จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงภายในสองวันในขณะที่เมื่อคืนนี้เขาบอกว่ามีชุดสืบสวนค่ะของกกต.เนี่ยมาสอบสวนพยานฝ่ายประชาชนไปบ้างแล้วและยังคงยืนยันนะคะว่าเป้าหมายของประชาชนที่นี่คือต้องการให้กกต.นับคะแนนใหม่จากข้อพิรุธต่างๆที่เขาเจอทั้งเรื่องของการไม่ปิดกล่องหีบบัตรให้มันเรียบร้อยตามมาตรฐานหรือการพบใบคะแนนที่ถังขยะคือถ้าหากว่ากกต.จะไม่นับใหม่ก็จะรอฟังค่ะว่าท่านมีเหตุผลอะไรหรอถึงจะบอกว่าไม่นับใหม่ได้ประชาชนยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอฟังนะคะก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้แต่จุดหนึ่งค่ะที่เราเห็นว่ามันมีเพิ่มมาคุณผู้ชมลองสังเกตด้วยกันนะมันมีป้ายที่ปริ้นออกมาที่พิมพ์กันออกมาข้อความบางข้อความบอกว่าอยากได้อมยิ้มจากท่านสุชาติบางป้ายนี่มีภาพของคุณสุชาติด้วยหรือบางป้ายบอกว่าถ้านับไม่ได้เท่าเดิมใครจะรับผิดชอบบางป้ายบอกรู้หรือไม่สิ่งมีชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้านายนอกจาก จุดๆก็ อ่ะคุณผู้ชมไล่ดูภาพกันเองก็แล้วกันนะคะทีนี้จากการสอบถามคนที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่าโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครที่เอาป้ายพวกนี้มาติดค่ะมีอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าปัญหาที่มันเกิดการชุมนุมในรอบนี้ครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็แน่นอนมาจากการที่คุณสุชาติเองได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีการแกะส้มเนี่ยปอกส้มกินก็อาจจะเป็นที่มาของบรรดาภาพกับข้อความต่างๆเหล่านี้ก็ได้รวมไปถึงเรื่องของอมยิ้มด้วยที่คุณสุชาติให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้
นี่แหละค่ะในขณะเดียวกันนะคะผู้ชมตัวแทนภาคประชาชนบอกนะคะว่าเมื่อคืนนี้กกต.ส่วนกลางนะคะเดินทางมาถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วก็มีการเชิญตัวแทนที่ได้ลงชื่อเอาไว้ก่อนหน้านี้สิบคนนะคะไปสอบข้อมูลแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงไปขอพยานหลักฐานนะคะซึ่งก็มีตัวแทนไปพบกกต.สามคนนะคะใช้เวลาในการสอบสวนประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะแล้วก็แจ้งกลับมาภายหลังนะคะบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอนะคะแต่ยืนยันค่ะว่าหลักฐานที่แสดงต่อกกต.ค่อนข้างครบถ้วนส่วนกรณีที่ประชาชนมาร่วมกิจกรรมเข้าไปเปิดหีบบัตรเลือกตั้งนะคะซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ
ทางด้านของเอ่อคุณกนกวรรณนะคะบอกว่าเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะก็มีการไปห้ามปรามน้องผู้หญิงคนนั้นแล้วนะคะแต่ว่าห้ามไม่ได้ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าประชาชนที่มารวมตัวกันนั้นไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีการชักชวนให้ใครมาต่างคนต่างความคิดต่างอารมณ์ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้ทุกคนนะคะเพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่ใช่แกนนำเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งเท่านั้นส่วนใครที่ทำผิดกฎหมายให้ว่าไปตามความผิดได้เลยนะคะแล้วจะไม่แก้ตัวแทนใครด้วยแต่อยากให้ย้อนดูนะคะว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรนะคะคุณผู้ชมซึ่งเหมือนล่าสุดว่าน้องผู้หญิงที่ใส่เสื้อบอลน่ะที่เข้าไปเปิด
เสื้อสีแดงเมื่อวาน
อ่าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่าสาเหตุที่เข้าไปเปิดเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าเพื่อที่อยากจะให้ทุกคนเห็นว่า กล่องมันเปิดได้ทั้งทั้งที่ความจริงมันควรจะมีสายรัดเอาไว้แต่ใดๆก็ตามคือการกระทำนี้มันเป็นความผิด
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเหมือนต่างกรรมต่างวาระ
อืมทางฝ่ายแกนนำประชาชนที่มาชุมนุมกันที่นี่เขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจนะว่ามันเป็นความผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นก็ว่ากันไป
อืม
แต่ในฝ่ายของการที่เรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่เขาก็ยังคงเดินหน้าอยู่
อืม